สู้เจ้าจงรู้ไว้ว่าพอเราคิดเพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม เพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม
คนกล้า เกษตรกรนั้นพารวยด้วยสองมือเรา
นะคะก็กลับเข้ามาในช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะใครที่มีประเด็นคำถามก็โทรเข้ามานะคะคุยเรื่องข้าวไปแล้วเหนื่อยใจไปคุยเรื่องยางพารากันบ้างไหมหรือปาล์มดีไหม
ครับ คุย คุยเรื่องยางพารายิ่งเหนื่อยเข้าไปหรือเปล่านะครับนะฮะ
ค่ะจะหนักกว่าเดิมไหมอ่ะเออในภาคการเกษตรพักนี้รู้สึกว่าแหม
หนักกว่าเดิม ราคาเป็นยังไงครับตอนนี้ ตอนนี้ราคายางพาราเนี่ย ดูแล้วแหมนะฮะสารวันเตี้ยลงแล้วกัน
เตี้ยลงอีกแล้วเหรอ
สารวันเตี้ยลงลงทุกวันทุกวันนะครับแต่ว่าก็ไม่ถึงกับ
เหรอ ไปอยู่ที่เท่าไหร่แล้วคะพี่ป๋องช่วงนี้
ตอนนี้อยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทเจ็ดสิบต้นๆนะครับนะฮะราคาจากตลาดที่สงขลานะครับตลาดกลางนะครับนะประมาณเจ็ดสิบต้นๆนะครับเท่าที่ดู
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ติดตามมานะครับ คือราคายางช่วงนี้นะครับ ปัญหาเนี่ยอย่างอย่างที่เราบอกแหละครับว่า เราเนี่ย เป็นประเทศผู้ส่งออกรายใหญ่
ค่ะ
นะครับเราไม่ใช่เป็นประเทศผู้ใช้รายใหญ่
จริงๆอะไรเราก็ใหญ่นะข้าวเราก็ตลาดใหญ่นะ
นะครับ ใช่ ใช่ครับ
ยางนี่เราก็ใหญ่นะ
ครับ
โอ้
คือเราเราส่งออกอย่างเดียวไงครับเราส่งออกเป็นวัตถุดิบ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะซึ่งส่งออกวัตถุดิบเนี่ยนะครับนะฮะแน่นอนแหละครับ นะฮะผู้ที่ได้ประโยชน์ก็คือผู้ที่นำออกไปขายก็คือพ่อค้านั่นเอง
ค่ะ
นะฮะเกษตรกรเองนะครับก็จะต้องถูกกดราคาอยู่อย่างนี้แหละครับ
อื
นะครับ
มค่ะ
ก็เพราะว่าพ่อค้าเพราะเกษตรกรขายเองไม่ได้
คือเพราะว่าไม่มีความรู้ถึงไปขายเองไม่ได้อะ
อ่ามีปัญหา คือมีความรู้ครับแต่ว่าการการการที่พ่อพี่น้องเกษตรกรจะเดินทางไปติดต่อทำมาค้าขายเนี่ยมันก็ไม่ใช่มันก็ไม่สะดวก
ค่ะ อื
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเกิดการรวมกลุ่มเหมือนกับที่ท่านอาจารย์สมพลท่านบอกแหละครับว่าทำไมไม่ทำเป็นรูปสหกรณ์ซะ
มก็ต้องมีผ่าน ค่ะ ค่ะ เออตั้งสหกรณ์สิรวมกลุ่มกันสิจะได้มีการช่วยเหลือกัน
ถูกต้องครับถูกต้อง ถูกต้องเหมือนต่างประเทศเนี่ยครับต่างประเทศนี่เขาใช้ระบบสหกรณ์นี่ทำให้เศรษฐกิจเขาแข็งแกร่งมากเลยครับ
ค่ะ เขาดีขึ้นนะ ค่ะ
นะยกตัวอย่างประเทศอุตสาหกรรมบางคนบอกว่าประเทศอุตสาหกรรมใหญ่ๆเนี่ย
ค่ะ
ประเทศเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งเนี่ยนะครับ
อืม
อย่างเยอรมันเนี่ยนะครับเชื่อไหมครับว่าเยอรมันเนี่ยนะครับอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะระบบสหกรณ์นะครับ
ค่ะ ยังไง เขาโตเพราะระบบสหกรณ์
เขาโตเพราะระบบสหกรณ์ครับเศรษฐกิจของเขาเนี่ย
คือเราฟังเหมือนว่าระบบสหกรณ์ดูมันแบบว่าอุ้ยมันยังไงก็ไม่มันเล็กจังเลยมันแบบว่าพื้นๆอ่ะมันสหกรณ์มันดูแล้วมันแบบ
มันเล็ก นะ ครับ
ไม่อลังอ่ะเออนะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ฮะ คือระบบระบบสหกรณ์บ้านเขาเนี่ยนะครับอย่างอิสราเอลเนี่ยเห็นชัดๆระบบคิบบุสเนี่ยฮะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะก็คือสหกรณ์นี่เอง
ค่ะ ค่ะ
เขาคือประเทศทั้งประเทศเนี่ยเขาอยู่ได้โดยระบบคิบบุสนะครับ
เป็น เออนะแล้วบ้านเราอ่ะ
อ่าฮะ
ทำไมไม่เอามาเลียนแบบบ้างอ่ะ
อ่า ของเราเนี่ยนะครับของเราเนี่ยนะสมัยก่อนเนี่ยของเรานี่ตั้งมาเกือบร้อยปีนะ
ค่ะ
สหกรณ์บ้านเรานะครับ
คือเรามีมาเป็นร้อยปี
เรามีมาเกือบร้อยปีและเก้าสิบกว่าปีแล้วครับนะฮะเมื่อก่อนนี่หลายหลายประเทศนะครับ
ค่ะโอ้ ค่ะ มาดูตัวอย่าง
มาดูตัวอย่างบ้านเรา <laughs> ไม่ว่าจะเป็น
เอ๊ยยังไงเนี่ย
อิสราเอลไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ เพื่อนบ้านต่างประเทศเขามาดูกันหมด
ทางเกาหลงเกาหลีอะไรต่างเขามาดูหมดครับ
แล้วเขาเอาไปใช้
เข้าไปใช้ป่านนี้เขาไปเลี้ยวกับเราแล้วครับไอเรายัง
เรายังอยู่ที่เดิม
ยังอยู่เหมือนเดิม
หรือว่าเรายังคงเอกลักษณ์ความเป็น
ความเป็นไทยๆอยู่เหมือนเดิม
ไทยๆอ๋อนะ เรายังคงเอกลักษณ์
<laughs> นะทีนี้ พูดถึงเรื่องของราคายาง
ค่ะ
พอเราส่งออกไปเยอะเนี่ยประเทศผู้ใช้ตอนนี้เราต้อง ปฏิเสธไม่ได้เลยคือจีน
ค่ะ
จีนเป็นประเทศที่ใช้ยางที่มากที่สุด นะครับแล้วเป็นผู้ที่นำเข้าจากบ้านเรามากที่สุดมากกว่าสามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืม ซื้อเยอะอะนำเข้าเยอะที่สุดค่ะ
ซื้อเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นตลาดอยู่ที่เขาเนี่ย
ค่ะ
นะฮะตลาดอยู่ที่เขา และตอนนี้นะครับ ตอนนี้
เป็นยังไงบ้าง
ประธานาธิบดีจีนนะฮะ
ค่ะ
ก็ออกมาประกาศแล้วครับว่าเขาจะ ลดระดับเศรษฐกิจของประเทศจีนลงเพราะว่า
คือลดไซส์ของเขาลดระบบเศรษฐกิจเขาลงอีก
ใช่ครับเพราะว่าปัญหาปัญหาภายในเรื่องของระบบแบงก์ของเขาเนี่ยมี
ค่ะ
มีจะมีปัญหานิดหนึ่ง
อืม คือเขาลดเพราะว่าเป็นระบบปัญหาภายในของประเทศเขาแต่ว่าผลกระทบ
เป็นปัญหาภายในประเทศเขาเพราะว่า แต่ผลกระทบมันเกิดที่บ้านเรา
เออนะ
เพราะว่าถ้าเศรษฐกิจจีนลดลงความต้องการปริมาณใช้ยางเนี่ย
ค่ะ ก็ต้อง
ในภาคอุตสาหกรรมมันก็ลดตามไปด้วย
ลดตามไปด้วยสิ โอ้ตายละอืมค่ะ
พอลดตามไปด้วยครับนะฮะตอนนี้นอกจากสต็อกยางจะเยอะแล้ว
ค่ะ
นะครับเศรษฐกิจดาวลงแล้ว
ค่ะ
นะครับ การนำเข้า ยางที่เป็นวัตถุดิบมันก็ต้องลดตามลงไปด้วย
ทุกอย่างมันก็ลดไปหมดเลยนะ
ทุกอย่างก็ต้องลดไปหมดครับ
แล้วอะไรจะเพิ่มรู้ไหมเนี่ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ย
หนี้สินไหมครับ
นะฮะ ตอนนี้
เออ
อ่านี่อ่าถูกต้อง
หนี้สิน
มองเห็นเลยมะ
ครับนะนะ
อ่า
ท่าน
ท่านทนายมอง
ทนาย
เพราะ
เห็นเลยเห็นไหม
ท่านทนายมองเห็นแล้วว่าหนี้สิน
สมัยเพราะสมัยกิโลละร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบนี่
ค่ะ
ออกรถใหม่กันเพียบเลยนะ
ป้ายแดง ป้ายแดงเพียบเลยครับ
ใช่ไหมครับอืม
โอ้นะแล้วเหลือเจ็ดสิบบาทนี่หนี้สินตามมา
นะฮะ
เพราะยังผ่อนรถไม่หมดด้วย
นี่ต้องบอกว่าผู้ค้ำประกันเตรียมตัวไว้
เตรียมตัว
เตรียมได้เลยทนายก็ต้องเตรียมตัว
ผู้ค้ำประกันเตรียมตัวไว้ ทนายก็ต้องเตรียมตัวไว้เหมือนกันนะครับนะฮะ
เออ งานอาจจะหนักขึ้นอีกนะคะ
นี่แหละครับนี่คือผลกระทบ
ค่ะ เห็นไหมตามมาเป็นระบบเลย
นี่ตอนนี้ราคาต้นทุนของพ่อแม่น้องเกษตรกรที่จับตัวเลขอยู่เนี่ย
ค่ะ
พ่อแม่น้องชาวสวนยางเนี่ยอยู่ที่หกสิบกว่าบาท
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เดี๋ยว ส่วนต่างเนี่ยนะครับราคาในเพศอยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทส่วนต่างอยู่ประมาณสิบกว่าบาท
โอ้
ส่วนต่างอยู่ประมาณสิบกว่าบาทแต่ผมเชื่อแน่ว่าราคาที่ขายได้เนี่ยพ่อแม่น้องเกษตรกรขายได้ไม่ถึงเจ็ดสิบกว่าบาทได้ซ้ำไป
อืม
นะฮะเพราะว่าราคาเจ็ดสิบกว่าบาทเป็นราคารวบรวมที่ตลาดกลางนะฮะ
เดี๋ยวนะ ถ้าตลาดกลางเจ็ดสิบกว่าบาท
อ่าและตลาดท้องถิ่นน่ะ
แล้วตลาด ท้องถิ่นจะ
มันก็ต้องต่ำกว่าเจ็ดสิบบาทเพราะว่าพ่อค้าก็ต้องมีกำไรอีกค่าขนส่งอีกก็ต้องมีขั้นต่ำก็ต้องมีกำไรเขาประมาณห้าบาท
ใช่ค่าขนส่ง ถูกไหมครับ ใช่
โอ้ มันลงลงไปเยอะจริงๆอะเนี่ย
อ่าลงไปเยอะจริงๆลงไปเยอะจริงๆครับ
จากที่เราคุยกันเมื่อตอนนั้นยังไม่ขนาดนี้
ถูกต้องครับนะฮะ
นี่เราไม่ได้คุยเรื่องยางกันมานานกี่วีคเนี่ย
นานแล้วครับ โอ้โหนานแล้วนานแล้ว
มาอีกทีนี่ลงวุบ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ลง
เลยอะ
นะครับ
แล้วนะครับ
ตอนนี้ก็
นั่นน่ะสิ
จากร้อยกว่าเหลือ
ใช่ครับ
จากร้อยกว่า
เจ็ดสิบ
ครับตอนนี้มีปัญหาสำหรับยางพาราอย่างมากนี่น่าเป็นห่วง
น่ากลัวนะ ค่ะ
แล้วตอนนี้บ้านเราเนี่ยก็ปลูกยางกันเยอะขึ้น
ตอนแรกคิดว่าจะมีอะไรยิ้มได้
ครับ
ฟังเรื่องข้าวก็เครียดมายางเครียดหนัก
ครับ อ่าฮะ
จะมีเรื่องอะไรให้ชาวนาเราดีใจหรือว่าชาวสวนชาวไร่เขาแบบว่า
เอาเป็นว่าชาวไร่มันสำปะหลัง
ยิ้มกันบ้างไหมเนี่ย
happy หน่อย
ค่ะ
happy หน่อยชาวไร่มันสำปะหลังเพราะว่าความต้องการในตลาดโลกโดยเฉพาะประเทศจีนมีความต้องการมากขึ้น
อืมราคา ค่ะ คือเขาไม่เอายางอ่ะแต่เขาอยากได้มันสำปะหลัง
คือมันสำปะหลังเขาเอาไปทำอย่างอื่นได้ครับ
ค่ะ
เช่นเอาไปทำเป็นเอทานอลได้
อ๋อแปรรูปได้อ่ะ
นะ เอาไปบริโภคได้
เออ
นะ
เขาใช้ได้เยอะกว่า
เอาไปผลิตอย่างอื่นได้เป็นเบียร์เป็น
ค่ะ อ
เอ่อืเป็นไซรัปเป็นน้ำตาลเป็น
ม ค่ะ
เอ่ออะไรต่างๆเป็นแป้งเปิ้งเป็นเส้นอะไรต่างๆแปรรูปมากกว่าคือคนกินได้รถกินได้
อ๋อ คือมันไปแปรรูปได้มากกว่าอ่า ค่ะ โอ้
เอออันนี้ก็ก็ถือว่ามีอนาคต
นะ งั้นก็เดี๋ยวก็ไปแห่กันปลูกมันสำปะหลังกันอีก
ตลาดจีน ตอนนี้ใครปลูกยางไปโค่นต้นยางก็คงจะน่าเสียดายน่าเสียดายนะ
ทันไหม โอ
ปลูก้ปลูกมันสำปะหลัง
เพราะยางมันอายุก็นานไปแทรกได้ไหมเอาเอาเอามันสำปะหลังไปปลูกแทรกได้ไหม
หกเจ็ดปีไหมครับพี่พี่ป๋องกว่าจะ
ค่ะ
กว่าจะกรีดได้ใช่ไหมครับ
ใช่หกเจ็ดปียางสำหรับยางพาราครับ
เนี่ยคือช่วงที่รออยู่อ่ะจะทำอะไรได้อะคือใต้ต้นยางนี่คือเราก็ไม่เคยไปเดินนะสวนยางมันสามารถจะไปปลูกไปทำอะไรได้ไหมอ่ะ
ครับ
ครับ
ก็ปลูกได้ปลูกปลูกอะไรแซมได้เล็กๆน้อยๆครับนะ
เออ ใช่ไหมแต่พอเป็นธุรกิจก็คงจะยากอ่ะรับสายคุณโสก่อนละกันจากกรุงเทพนะคะสวัสดีค่ะคุณโส
ครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะประเด็นไหนจ๊ะ
ค่ะ จะโทรถามเออถ้าเราเป็นหนี้บัตรเครดิตอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะเออมันจะมีอายุทางกฎหมายกี่ เท่าไหร่อะคะ
อายุ
กี่เดือนกี่
ครับ
ความ
ปี
ครับบัตรเครดิตสองปีครับ
ค่ะค่ะ
สองปีใช่ไหมคะ
ครับนับแต่วันที่คุณเอ่อไม่ได้จ่ายเขาแล้วอะครับ
อ๋อจะมี
ถ้าเขาไม่ได้ฟ้องภายในสองปีคดีขาดอายุความคุณก็ไม่ต้องรับผิดชอบแล้วครับ
อ๋อ
ครับ
เขาจะยื่นฟ้องภายในสองปี
ใช่ครับ
นะคะ
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยพลาดนะ
ไม่พลาดหรอกครับบริษัท
ไม่พลาดหรอกครับครับ
ไม่พลาดนะคะโดนแน่
บริษัท
ครับ
เงินทุนอย่างนี้ไม่พลาดหรอกครับ
ครับเขามีฝ่ายฝ่ายตรวจติดตามอยู่แล้ว
ครับ แต่ถ้าถูกถูกฟ้องมาคุณก็ไปสามารถไกล่เกลี่ยประนีประนอมได้นะครับขอผ่อนชำระได้นะครับ
อ่าไกล่เกลี่ยได้ครับ
ๆนี่ผ่านมากี่ปีแล้วคะคุณโส
ค่ะประมาณสามเดือนค่ะ
สามเดือน
อ๋อสามเดือนเองยังเจรจาได้อยู่
โอ้สามเดือนค่อยๆผ่อนนะครับนะค่อยๆไป
ยอดยอดเยอะไหมครับ
ไม่ค่ะ
ถ้ายอดไม่เยอะเนี่ย ดอกเบี้ยมันก็ไม่เยอะคุณก็ไปขอผ่อนชำระเขาได้ครับดีกว่าให้ดอกมันเพิ่มพูนนะ
ครับ ครับ
ถ้าดอกดอกมันผิดนัดเนี่ยยิ่งคุณเฉยเนี่ยมันก็ยิ่งเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
มันจะทบไปเรื่อยๆ
จากสี่หมื่นกลายจะกลายเป็นแสนได้เพราะดอกผิดนัดมันเยอะนะครับ
ครับ ครับ
นะคะลองดูนะคุณโสว่า
ก็
คือครับ
จะใช้วิธีไหนดีนะ
คือสำคัญที่สุดนะครับถ้าไม่
ค่ะ
ค่ะ
ไปเกลี่ยถ้าไม่ไปจัดการเนี่ยคุณติดแบ็คลิสต์
อืมมันจะเป็น
คุณจะทำธุรกรรมอย่างอื่นไม่ได้เลยในอนาคต
ไปกู้เงินไม่ได้ไปทำอะไรนี่ลำบาก
ใช่ไหมครับ
ครับ
จะซื้อรถจะมีอะไรที่เป็นของตัวเองนี่ลำบากนะเพราะ
ลำบากครับ ครับ ลำบากครับ
คือถ้าถ้าทำงานบริษัทด้วยเนี่ย
ว่ามันจะไม่ผ่าน ค่ะ
ถูกยึดทรัพย์เนี่ยถูกอายัดเงินเดือนเนี่ยก็จะอายอีก
ค่ะ
นะหนึ่งอายเพื่อนอายอะไร
นะครับครับ
ครับ
หลายอย่างนะคุณโสนะผลกระทบเยอะอยู่นะ
ครับ
นะคะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ
ก็ทางที่ดีก็ไกล่เกลี่ยครับเพราะว่าแบงค์เขาก็
ก็
ดีกว่าหนี้เสีย
เออดีกว่านี้เสีย
คือถ้าเขา
ครับ
แล้วครับไกล่เกลี่ย
เขาได้นิดหน่อยเนี่ยเขายังดีกว่านะคืออย่าง
ครับ
ใช่ครับ
น้อยก็ไม่เป็นเบี้ยศูนย์
ให้ต้นเงินเขาได้
ครับ
ใช่ไหมนี่ไม่ศูนย์อะไรอย่างเงี้ยคือได้เงินต้นเขาคืนมาแต่ยังผลกระทบ
คืน ครับ
ถ้าสี่หมื่น
ที่
สี่หมื่นผ่อนเดือนสักสองพัน
อืม ไม่ใช่สองพันก็ไม่ไหวนี่สองห้าร้อยได้ไหมเนี่ยคนเราก็จะเป็นปัญหาอย่างนี้ไงไอ้สองพันเนี่ยไปมันต้องใช้จ่ายบางคนเงินเดือนแค่หมื่นอ่ะหมื่นห้า
อ่าฮะ ครับ
ถามว่าเนี่ยผ่อนไปสองพันหายไปสองพันเยอะนะกินข้าวได้หลายวันอยู่นะบางคนคิดอย่างนั้นไงแต่ที่สำคัญนะอย่าไปใช้เลยบัตรเครดิตเนี่ย
อ่ะก็เดือนอ่ะเดือนละพันอ่ะ คือ
โดนมาเยอะแล้วเหมือนกัน
คือเขาเรียกว่าเอาเงินอนาคตมาใช้
ใช่
เงินอนาคตถ้าเราไม่สามารถที่จะวางแผนการหาเงินในอนาคตได้ดีเนี่ยนะครับมันก็เลยมีเรื่องปัญหา
การเงิน พี่ป๋องรู้ไหมวางยังไงก็ไม่ทัน
ไม่ทันใช่ไหม
เราเงินเดือนหมื่นห้า
เพราะเศรษฐกิจมันขึ้นเลย
บัตรเครดิตเนี่ยมาสี่ห้าใบสี่ห้าแบงค์มา
อ๋อ ใช่
ถามว่าเงินเดือนหมื่นห้าแล้วมีบัตรมาเยอะขนาดนี้แล้วมันจะ
บางคนหมุนไง
ไหวไหมอ่ะเออนะไปรับสายคุณสุบุญนะคะจากปราจีนก่อนละกันสวัสดีค่ะคุณสุบุญ
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า
ครับ
คือนี่ค่ะหนูจดเดี๋ยวมันมันพูดไม่ถูก
จ้า
เออ เขาเอาที่ดินพบทห้ามาไว้นะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเขาเอาเงินไปสี่แสนค่ะ
ครับ
แล้วแล้วที่ดินอ่ะจำนวนสามสิบสามไร่ ทีนี้ทำสัญญาเงินกู้ไม่ได้ลงเนื้อที่ค่ะ
อืม
แต่หลักฐานมาให้เราอ่ะจำนวนเนื้อที่สามสิบสามไร่นะคะ
ครับ
แล้วทีนี้ เขาเอาไปแจ้งเป็นสปกทีหลังนะคะ แล้วแบ่งออกเป็นสองแปลง
ครับ
แล้วแบบนี้เราจะได้ที่ดินได้ไหมคะเนี่ย
คือกรณีเป็นการกู้ยืมเงินนะครับ
ค่ะ
เขาเอาที่ดินที่มีสิทธิครอบครองคือพบทห้าถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
พบทห้าคือหลักฐานการจ่ายชำระภาษีนะครับ
ค่ะ
อันนี้คุณไม่มีสิทธิ์ใดๆในที่ดินนะครับ
ค่ะ
คุณมีแค่สิทธิ์ในการบังคับชำระหนี้เงินกู้นะครับ คุณก็ต้องไปฟ้องบังคับชำระหนี้เอาว่าเขามีทรัพย์อะไรให้คุณยึด
ค่ะ
มีที่ดินเป็นนสสามเป็นโฉนดที่ดิน อันนี้คุณก็ไปฟ้องบังคับคดีได้นะครับ
ถ้าถ้าเขามีถ้าเขามีฟ้องได้ใช่ไหมคะ
ถ้าเขามีฟ้องได้ครับถึงไม่มี
อ๋อโดยโดยที่ไม่เราไม่ได้ทำสัญญากู้กันนี่นะ
ต้องต้องมีสัญญาสิครับถ้ากู้ยืมเงิน
สัญสัญญามันมันทำอันนี้นะคะมันทำเป็นทบห้าเนี่ย แล้วทีนี้ถ้าเขามีโฉนดเราฟ้องเขาได้ไหมคะ
คุณต้องมีการหลักฐานที่เขียนเนี่ยมันชัดเจนไหมครับว่าเป็นการกู้ยืมเงิน
ค่ะค่ะสัญญากู้ค่ะ
ครับถ้ามันชัดเจนว่าเป็นสัญญากู้ยืมเงินคุณก็เอาสัญญาเนี่ยไปฟ้องได้
ไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะ
ครับ
ครับ
ถ้าสัญญากู้มันชัดเจนคุณก็ไปฟ้องได้ครับฟ้องให้เขาชำระหนี้เงินกู้นะครับ
ค่ะ ค่ะสัญญากู้ว่ากู้เงินเราไปจริงแต่แต่ทีนี้หลักทรัพย์มันเป็นพทบห้า
ครับ อ๋อเรื่องเรื่องหลักทรัพย์อีกเรื่องนึงครับหลักทรัพย์เนี่ยคุณคุณไม่มีสิทธิ์ใดๆอยู่แล้วเพราะไม่ไม่มีการจดทะเบียนจำนองนะครับมันเป็นการ
ค่ะแล้วแล้วทีนี้ถ้าถ้าเขามีโฉนดแบบแม่เขาตายงี้แม่เขาแบ่งสมบัติให้เขามีโฉนดอย่างนี้เราได้ไหม
ครับ เดี๋ยวก่อนไอ้เรื่องการฟ้องคดีเนี่ยคุณฟ้องได้นะครับส่วนเรื่องการยึดทรัพย์อีกเรื่องนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขามีที่ดินเนี่ยคุณก็มีสิทธิ์ที่จะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะรับชำระหนี้เนี่ยสูงถูกต้องไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณก็ฟ้องแล้วก็ยึดโฉนดที่ดินออกขายทอดตลาดชำระหนี้คุณได้ แต่ถ้าเขาไม่มีทรัพย์สินใดๆเลยเนี่ยคุณไปฟ้องก็ได้กระดาษแผ่นเดียวนะครับ
มีค่ะมีเขาเขาเขามีที่ค่ะ
นะถ้ามีทรัพย์สินก็ฟ้องได้ครับครับ
เขามีที่แต่ทีนี้หนูไม่เข้าใจว่ามันเป็นสปกมันสิทธิ์ทำกินมันมัน เราไม่ได้อันนี้
อ๋อถ้าสปก.ไม่อยู่ในข่ายการบังคับชำระหนี้ครับ
ค่ะทีนี้ทีนี้เขามีโฉนดอีกเราเราฟ้องได้ไหมคะแต่โฉนดมันไม่ได้อยู่ในสัญญากู้นี้
เขาเป็น ครับ ถ้ามีโฉนดถ้ามีโฉนดก็ยึดยึดโฉนดบังคับชำระหนี้ได้ครับ
ค่ะโฉนดโฉนดมันไม่ได้อยู่ในสัญญากู้นี้นะคะ
เอ่อจะอยู่จะอยู่หรือไม่อยู่ไม่ใช่ประเด็นครับคือฟ้องให้ชำระหนี้เสร็จคุณก็ต้องไปตามยึดเอานะครับว่าเขามีทรัพย์อะไรให้ยึด
อ๋อค่ะ
เข้าใจใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
คือถึงแม้คุณจะไม่ได้ลงสัญญากู้ก็ไม่เป็นไรครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
อ๋ออ๋อสมบัติที่เขาได้คือเป็นโฉนดแต่ไม่ได้ลงสัญญากู้นี้เราฟ้องได้นะ
ครับ ครับ เขาเป็นข้าราชการมีเงินเดือนทำงานบริษัทอันนี้คุณก็ไปตามยึดอายัดเงินเดือนเขาได้ครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
โอเคนะคะ
แล้ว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 ทีนี้คนคนที่ทำอ่ะเขาตายแล้วทีนี้มีแต่เมียเขาอย่างนี้เราฟ้องได้ไหม
ฟ้องทายาทได้ครับ
อ๋อค่ะ
แต่ทายาทต้อง
เพราะทายาทเขารับมรดกอยู่อะเนาะ
ครับ ทายาทต้องรับผิดไม่เกินมรดกที่เขาได้รับนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะงั้นเข้าใจแล้วขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณสมบูรณ์นะก็เรียกว่าขั้นตอนทางกฎหมายเนี่ยเขามี
ครับ
ครับ
เป็นขั้นตอนขั้นตอนไป
ครับ
นะคะอย่างเงี้ยคือถ้าเขายังมีมีโฉนดยังเบาใจมีทรัพย์สินให้เรายึดนะคะยังไงไปทวงยึดกัน
มีทรัพย์สินให้ยึด ครับ
ถ้าอย่างนี้หมายถึงว่าเอ่อเขาไปเราเราไปฟ้องเรื่องของเอ่อ
ทีหลังได้ อืม
กู้ยืมเงิน
เอ่อกู้ยืมเงิน
กู้ยืมเงิน
ครับ
ก่อน
ก่อน
อ่าถ้าศาลสั่งมายังไงปุ๊บก็ก็ไปติดตามเอา
ก็ไปตามยึดเอาว่าเขามีอะไรครับ
ติดตามว่าทรัพย์มีอะไรมั่งอย่างนี้ใช่ไหมครับ
แต่ถ้าเขาคนไม่มีทรัพย์อะไรเลยเนี่ยไปฟ้องเราก็เสีย
ครับ
ลำบากนะ
เงินเปล่าเสียค่า
อืม
เสียค่าทนาย
ทนายเสียค่าขึ้นศาล
ใช่
นะคะโอ้ค่าใช้จ่ายไม่สูง
ไปหลายหมื่นบาท
ครับครับ
อีกนะคะประเด็นนี้ติดค้างไว้ก่อน
ครับ
นะอาจจะต้องอธิบายละเอียดเพราะว่าน่าสนใจอยู่หลายๆคนเป็นอย่างนี้แหละ
ครับ
ครับ
นะคะอย่างที่เราคุยกันแต่วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีเราก่อนนะคะบริษัทปตทจำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืนวันนี้เราทั้งสามคนและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันจันทร์ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สู้เจ้าจงรู้ไว้ว่าพอเราคิดเพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม เพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม